ในซีนสวีทหวานของพี่นิวและพี่ต่ายในดั่งธรณี ทุกคนเห็นอะไรบ้างคะ สิ่งเดียวที่ฟิล์มเห็นคือสิบหมื่นใช่ค่ะ ในที่สุดลูกของเราก็ได้เป็นดาราหน้ากล้อง บอกตรงๆว่าทำคลิปนี้มาเนี่ยคือจะอวยยศให้ลูกชายค่ะ เก็บเป็นความทรงจำว่าครั้งหนึ่งหนูเคยได้ออกหน้ากล้องด้วยนะลูกบอกเลยว่าวันนั้นน่ะตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ภูมิใจมากเลยค่ะ
ทำไมไม่เอาของตัวเองมาเล่นล่ะ
ฮะ
ทำไมไม่เอาหมาตัวเองมาเล่นล่ะ
หมาหนูไง
เอาเหรอเอา
นั่นหมาหนู
เหรอเอาไป
อยากให้คลิปนี้นะคะ เป็นความทรงจำดีๆของ 10หมื่นสุนัขของฟิล์มแล้วก็น้องหมูปิ้งสุนัขของทีมค่ะน้องๆทั้งสองตัวนะคะ เป็นน้องหมาที่น่ารักมาก แล้วก็เป็น the best buddy ของเราเลย ถึงซีนนี้จะเป็นซีนเล็กๆนะคะ แล้วก็น้องได้ออกมาแวบนึง แต่ว่าคนเป็นป๊าป๊าหมาม่าอย่างเราก็ดีใจค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใส่ได้เหรอ
น้องสิบหมื่นเสร็จงานแล้วเราก็ต้องให้ของรางวัลกันนิดนึงค่ะ เป็นไงคะ
สิบหมื่นต้องชอบ
สิบหมื่นน่ารักไหมคะ ฝากติดตามสิบหมื่นด้วยนะ
แต่ก็น่าจะได้นะ